เออเออเจ็บ ไม่เอาครับ ไม่ทำแม่แบบนี้ น้อง เออ ไม่เอาครับ ไม่ว่ายากไร เขาสิเนรเทศมึงหนีแล้ว ไปขุดโซฟากับพังเบิด มึงเข้าใจบ่ฮะ มึงจะได้ไปอยู่หม้องเก่าเด้แม่ครับ ผมไม่ได้ทำครับคุณแม่ ไม่ได้ทำมึงเตี่ยโซฟาเขาพังเบิด เออคุณแม่ครับ ผมแค่วิ่งเฉยๆนะครับคุณแม่ มึงวิ่งมึงแลนอหยังเขาพังเบิดโซฟาน่ะ มึงอาจจะได้ไปอยู่หม้องเก่าเด้เขาเนรเทศมึงออกจากบ้าน มึงเก็บของไปเลยเด้อ คนสภาไปเลย แม่ครับ ผมไม่ได้ทำครับคุณแม่ เออ ไม่ได้ทำดอก กูถึกด่าซุมื้อ